ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งก็ในการวิเคราะห์ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็จะใช้สถิติเนาะในการเทียบนะครับ แล้วค่อยดึงตัวเลขออกมา วางให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางให้เนาะ ก็ปรากฏว่าหลุดไปทุกนอยเลยนะครับ ก็นานๆ เนาะ นานๆ จะเห็นแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ กลุ่มตัวเลขที่ลุงให้ไปเนาะ หรือว่าเลขในตารางเนี่ยอาจจะเข้าเนาะ ไม่น้อยกว่าหนึ่งนะครับ ก็นานๆ จะเห็นสักครั้งหนึ่งแบบนี้นะ แต่ลุงก็ยังเชื่อว่าสูตรที่ใช้อยู่นะครับ ยังสามารถที่จะใช้ได้นะครับ เชื่อว่าคงหลุดไม่นานนะครับ งวดหน้าก็คงกลับมาเนาะ ส่วนสูตรเนาะ สูตรที่จะใช้ในงวดวันที่ 3 มิถุนายนนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับ การวิเคราะห์แบบเดิมๆ นะครับ ส่วนลักษณะของสูตร หรือว่ากลุ่มตัวเลขนะครับ ที่ได้จากการวิเคราะห์จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 3 มิถุนายน 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแถวที่ 1 นะครับ ก็คือได้ 4 นะครับ แถวที่ 2 แถวที่ 2 ได้ 3 แถวที่3ผลลัพธ์ได้2แล้วก็แถวที่4ผลลัพธ์ได้4นะครับ ต่อไปก็จะ เอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับแถวที่1เนาะ4ฝั่งนี้ก็เป็น5นะครับ ฝั่งนี้เป็น3แถวที่2 3 3แล้วก็4ตัวนี้ก็เป็น2นะครับ แล้วก็แถวที่3 2 2แล้วก็3ฝั่งนี้ก็เป็น1นะครับแล้วก็แถวที่4 4 4แล้วก็5เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น3นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมา หาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตารางนะครับที่ มีตำแหน่งนะครับที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดประจำวันที่ 3 มิถุนายน 67 นะครับลุงตั่นให้เด่น 4 เนาะ เด่น 4 รอง 3 นะครับพี่น้อง FC ชอบ 4 ชอบ 4 รูด 4 ชอบ 3 รูด 3 นะครับ ทีนี้มาดู ชุด 2 ตัวนะครับ ลุงตั่นก็จะ เอาผลลัพธ์ในตารางเนาะจับคู่ วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะจะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ 14 22 31 33นะครับ 42 43 44งวดนี้มีเบิ้ลเยอะนะครับ52 53แล้วก็54เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่1ที่2เนาะ คู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเนาะลักษณะนี้นะครับ ก็คือ คู่นี้นะครับ3 3นะครับเป็นตัวเบิ้ลนะครับ ต่อมาเนาะก็เป็นแถวที่ 1ที่2เหมือนกันเนาะเป็นคู่ ตรงกลางนะครับเยื้องมาซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือ4 2เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแถวที่3ที่4เนาะ แถวที่3ที่4นี่เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องไปขวา ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ4 3นะครับ แล้วก็อีก หนึ่งคู่ก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ5 2เหมือนกันเลยนะ ลักษณะนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นแถวที่1ที่2เนาะ แถวที่1ที่2ในคู่ขวานะครับนะก็คือคู่นี้นะครับ5 4เนาะ ก็ได้มาครบนะครับทั้ง5คู่จาก10คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นวงให้นะครับหรือว่าเน้นให้นะครับก็คือตัวที่ มามากกว่า1ครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมา แต่ ทุกตัวที่ลุงวางเนาะมา1ครั้งนะครับ ต่อไปก็มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็ไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับซึ่งในแต่ละงวดนะครับลุงตั่นก็จะให้ งวดละ2ตัวเนาะงวดนี้ก็เช่นกันนะครับ ลุงตั่นจะให้อยู่ที่2เนาะ2กับ1นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับและกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ กลุ่มตัวเลขนะครับ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ที่ได้นะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับ มีตัวที่เหมือนกัน ก็คือแถวที่1กับที่4นะครับ ก็มีตัวมาแทรก ระหว่างกลางเนาะก็คือแถวที่ 2 ที่ 3 เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวแทรกเนาะตัวที่มาแทรกก็เป็นตัวที่ไล่เลี่ยกันนะครับก็มี 2 มี 3 เนาะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น เวลาวาง กลุ่มตัวเลขซ้ายขวาเนาะ ก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกัน รอบนี้ถือว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีช่องให้ วางเบิ้ลไว้ ได้หลายตัวเลยหลายคู่เลยนะครับ ลุงตั่นก็เลย วางไว้ 3 คู่นะครับสำหรับเบิ้ลเนาะกรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้เนาะโอกาสมาเบิ้ลก็มีสูงเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เยอะกว่างวดอื่นนะครับสำหรับการวางเบิ้ลให้นะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ